สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่ก็ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะคะ ตกแบบ นี้นะคะ ฝนตก ตกแบบ ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะคะแต่ก็คือเปียกอะไรค่ะ โอ้นะคะ ดูนะคะ หลังปู่นะคะ ควันหมอก เห็นไหมคะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะคะ ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ดูหมอก ข้างหลังนะคะ บนภูเขา โอ้ โอ้ควันหมอกสวยมาก นี่แหละค่ะคำว่าแบบธรรมชาติเนาะ อยู่กับธรรมชาติเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ยแบบ บ้านอยู่หลังเขาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ดีจัง มันเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติสุดๆเลยอะ ถ้าอยู่กรุงเทพนี่ไม่ได้เห็นเด้อแบบนี้นะ เห็นไหมคะ ข้างหลังแบบ ควันสวยมาก หมอกสวยมากนะคะ อ้าวรถนักข่าวนะคะ แล่นไปแล้วนะคะ สงสัยวิ่งผ่านมาดูนะคะ เห็นไหม วิ่งผ่านมาดูแล้วก็จะเลี้ยวนะคะ
แม่ก้าวเฉยๆนะพูดกันเฉยๆ
วนรถกลับมาอีกแล้ว วนรถกลับมา เอ๊ะนั่น นักข่าวก็ได้ นักข่าววนรถกลับมา
อ๋อหน้าขอบ นี่ยังมาให้ข้าวบอก
นักข่าว ช่องใหญ่ช่องใหญ่
อ๋อช่องใหญ่นะคะตามที่แม่โสระพีเหมาะแล้วค่ะมากว้างดีจ้าโสระพีก็เหมาะแล้วค่ะแต่เราพูดกันเฉยๆค่ะอันนี้ เรายังไม่ทำอะไรหรอกนะคะ แต่สงสัยได้ยินว่าเราจะรื้ออะไรว่าจึงสิมาหาเนาะ
อ่า
สงสัยดูไลฟ์สดแม่ผู้ใหญ่ว่าเราจะทำตรงนี้ก็จะเอามาถ่ายแล้วก็เอาเราไปลงที่ไม่ดีไง
อ่า อ๋อไม่จอด
แหล่งทำเงินนะแม่
ไม่จอดนะคะแต่ว่าวิ่งผ่านสงสัยไม่มีอะไรให้เล่นกันเลยแบบ
แม่ใหญ่
ค่ะ
แหล่งทำเงินนะคะ
แมนค่ะแมน
ไม่จอดเฉยเลย
สงสัยดูไลฟ์สดแม่ผู้ใหญ่มั้ง
ไม่มีอะไร <laughs>
ว่าเราจะไม่รื้อตรงกระต๊อบตรงซางนะ
เหมือน แม่ใหญ่
เออ
เหมือนหนูนี่แหละหนูก็แหล่งทำเงินเขาก็เหมือนเรานี่แหละ
ต่างคนก็ต่างหาข่าวดี
แล้วก็วิ่งมา
วิ่งมาดูเนาะ
ขับรถ ผ่านเฉยๆค่ะแล้วก็ไป
บางทีมีประเด็นให้ทำเนาะ
อ่า
แค่ผ่านมาดูแล้วก็ไป
ผ่านมาดูแล้วก็ไปแล้วก็ไปคิดก่อนว่าเออ
ขอบคุณนะคะคนดี อ๋อแผ่นปูนที่ทำรั้วเลยค่ะแม่ แผ่นปูนนี่ยังไม่ทันได้เหลือนะคะนั่นน่ะ
ไม่จอดนึกว่าจะจอด ลืมว่าฝากเล่น
เพิ่นมาขี่รถเล่น
อ๋อเดี๋ยวจะเข้าไปดูช่องแอดชัยนะคะเดี๋ยวจะดูค่ะยังไม่ได้ดูเลยค่ะตอนนี้ขึ้นไลน์อยู่
มาขี่รถเล่น
บีบแต่เนาะจะแป๊บแป๊บเนอะ
จ้า
แต่จะให้บีบแต่ให้นะ11 นาฬิกาพบกับทางทีมงานการมาที่
นี่นะคะดู บรรยากาศด้านนอก
ก็ใช่อยู่หรอกค่ะ
ของที่พัสดุที่สวนนะถ้าเป็นของเป็นตากินเป็นตาเน่าก็เน่าหมดแล้ว
เออแม่นี่เราแม่พ่อ FC ว้าวลำน้อยก็เหมือนเดิมเพราะว่าคนถ่ายล้นออกมานะคะ อ๋อคุณซันแม่ออฟจัดสักเพลงครับไม่ไหวค่ะเสียงหมดแล้วค่ะคุณซัน ลำตรงช้างดีกว่าแม่ผู้ใหญ่ได้สองแถวสามแถว ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสองแถวนะคะถ้าให้ได้ก็สามแถวไม่ถึงค่ะ
หนูเคยยังว่าให้ร้องเพลงบ่แม่
เออเพิ่นให้ร้องเพลง คุณสั้นนะให้แต่แม่ร้องเพลงให้ฟัง ต้นฮักนี่ละมื้อซานนี่ก็เพิ่นก็เนาะเพิ่นอันถ่ายคลิปแล้วเพิ่นมีได้ฮอดรถ
ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ
089มันเป็นของมูลทีแซ่บเนาะ 98805557เป็นเบอร์ของมูลทีแซ่บ
อ๋อเถียงนาน้อยเนาะค่ะเนาะ
8805557สินค้ามาที่ ก็มีสี่เบอร์ด้วยกันคือ 0633635 0อย่าเพิ่งจอดรถ อย่าเพิ่งจอดรถ เอาพาเขาจะเอาของก่อน เอาที่นึ่งข้าวข้าวเหนียวเต็มเลยไม่หุงข้าวเร็ว จะเอามาเขาอยู่มันมีเขาใช่ป่ะ ข้าวเหนียวของแม่ดาเต็มกล่องเลย
FC บอกว่าลำตรงที่ว่างบ้านลุงข้างในเลยว่าแม่มาต่อย
ฮะ
<laughs> ลำมองหือของอ่ะนะ
โอ้
ก็งามอยู่เลยเนาะ
บางทีหันเฮาเฮือน เพื่อนก็เข้าก็แดกอ้อนออกมา
โอ้ควันสวยงามมากนะคะ
เออ
ก็สวยอยู่เด้
หมอกควัน หมอกสวยนะแม่ดูดิขึ้นแบบวิวแบบ
สวยหมอกก็สวยมากๆเลยค่ะ
มันเป็นวิวแบบ
ไม่มีที่ไหนเหมือนเนาะ
เออไม่มีที่ไหนเหมือน
มาสัมผัสความสวยงามได้ที่กกอกกกตูม
ใช่แล้ว
มันมูเหมาะกันเลยเนาะ
อืม บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่แล้วเราก็อยู่นิ่งๆเลยค่ะลำที่เดิมเลยค่ะเหมือนเดิมแล้วก็ไปลำตรงโสระพีก็ได้ค่ะ
วันนี้ชามาริคิดก็มานะคะ
ยังค่ะยัง
จะมามีโปรใหม่ๆอะไรมา
ค่ะ
หรือเปล่านะมารอรุ้นกันนะคะโปรใหม่ๆเนาะ
ลูกฝันดีเหรอคะ แล้วแต่ใครนะคะแล้วบางคนก็ ให้ศรัทธาก็กราบไหว้ได้ถ้าใครไม่ศรัทธาก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้มันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ FC เนาะ
พี่งานได้ออกมากินข้าวเหรอคะ ยังไม่หิวมั้ง
แม่นค่ะเนาะ เพราะแม่ผู้ใหญ่บทถอนกล้าบอกค่ะวันนี้ จะไปอยู่ค่ะจะไปอยู่ให้ได้ไลฟ์1 ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะไปนานาตายนะคะ ไปดูซิว่าเขาดำได้หลายหรือบ่ จะไปดูก้าด้วยค่ะลุงป้าไม่กลับเหรอคะ กลับค่ะลุงป้าไปทำธุระ ไปลำที่นาหน้านะคะ
ผู้ครับทำหลอบไปพันไม้เลยเหรอ
ยัง
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ
แต่แม่ต้องสวยสุดนะแม่